เป็นหอที่บอกเวลา ตีตอนเช้าเวลาตี 4 ตี 4 ถือว่าปลุกพระกับคนที่อยู่ในบริเวณวัดเพื่อให้ลุกขึ้นมาทำสมาธินะ ทำสมาธิ แล้วก็เวลาตี 5 ก็เริ่มสวดมนต์นะคะ 6 โมงเช้าก็จะตีระฆังอีกครั้งหนึ่ง 6 โมงเช้า 6 โมงเช้าตีเพื่อบอกชาวบ้านว่า พระกำลังจะออกไปบิณฑบาตนะคะ พระกำลังจะออกไปบิณฑบาตนะ แล้วเวลาตีระฆังตอนเย็นล่ะคะ ตีระฆังตอนเย็นประมาณ 6 โมงเย็น เตรียมตัวทำวัตรสวดมนต์ อันนี้ก็คือเวลาตอนเช้ากับตอนเย็น ตีเวลาอื่นได้ไหม ตีเวลาอื่นได้ไหม ได้ ถ้าตีเวลาอื่นอย่างเช่น วันพระใหญ่ จะตีประมาณบ่าย 2 ครึ่งถึงบ่าย 3 ตีแบบนั้นหมายความว่าอะไรคะ เรียกประชุมสงฆ์ เรียกประชุมสงฆ์ก็คือ พระสงฆ์จะต้องขึ้นไปที่อุโบสถเพื่อลงอุโบสถปั่นปาฏิโมกข์นะคะ ปั่นปาฏิโมกข์ทุกวันกึ่งเดือนนะคะ ทุก 15 ค่ำหรือขึ้น 1 ค่ำก็ได้นะคะ แล้วก็อีกเวลาหนึ่งก็คือ ตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันที่ตีนอกเหนือจากเวลา